โห
เป็นไง
ดูดิ น่ารักมากเลยอ่ะ
นี่คือการเพาะพันธุ์นางเงือก ซึ่งเป็นนวัตกรรมแห่งแรกของโลกเลยนะเนี่ย
สุดยอดไปเลยครับด็อกเตอร์นี่ ด็อกเตอร์เก่งสุดๆเลยครับ
นี่เป็นไงน่ารักไหม
เฮ้ย คลอดแล้ว โอ้โห
เลือดนางเงือก
ไข่นางเงือก
สีฟ้า
สีชมพูด้วยอ่ะ
พลอย พี่จะดูแลพี่จะฟักไข่ลูกของพลอยอย่างดีเลย
แล้วเราจะทำไงกับพลอยดีอ่ะ
เออ พึกดูแลพลอยด้วยละกัน
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
น้องๆคะ และแล้วการทดลองระดับโลกของพี่เฟิร์นเนี่ย ก็สำเร็จแล้วเห็นไหม พี่เฟิร์นเนี่ยเพาะนางเงือกได้ทั้งสองตัวนั่นเอง ถ้าอย่างนี้นะ พี่เฟิร์นขออย่างหนึ่งได้ไหมขอให้น้องๆเนี่ยกดไลค์เป็นกำลังใจพี่เฟิร์นนะคะในการทำการทดลองสำเร็จเนี่ยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะคะแล้วก็คอมเมนต์นะขอกำลังใจเยอะๆเลยคอมเมนต์เยอะๆนะคะและที่สำคัญใครเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ น่ารักไหมนางเงือก ทำไมเลือดนางเงือกเมือกนางเงือกเนี่ย มันล้างออกยากอย่างเงี้ย อุ๊ย เหม็นคาวมากแต่ว่าเราจะเพาะไข่นางเงือกยังไงล่ะเอาไปกกเหรอเอาไปฝังเอาไปใส่หม้อทอดไม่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 เราไม่ได้กินสักหน่อย ทำยังไงดีนะ <gasps> วางก่อนละกัน เรามีโหลนี่นาเราจะเพาะเลี้ยงนางเงือก ในโหลนี้น้ำที่ใช้เหรอก็ต้องเป็นน้ำทะเลจากที่ที่นางเงือกอาศัยอยู่ แหมเรานี่ฉลาดหลักแหลมจริงๆสมกับเป็นด็อกเตอร์มือหนึ่งของโลก
โอ
โอ้
้
ไม่คิดเลยนะว่าชีวิตเนี้ยจะได้เจอนางเงือกแถมมีไข่นางเงือกอยู่ในมือเนี่ย
ใช่ครับตื่นเต้นมากแต่ว่ามันจะใส่โหลได้เปล่าครับ
นี่ให้ดูก่อน เนี่ย เลือดนางเงือก
โอ้โห
สีฟ้าเห็นไหมที่ทะเลอ่ะ
ทำไมมัน ทำไมเลือดนางเงือกถึงเป็นสีฟ้าครับ อืมกลิ่น
มันเหมือนเหมือนปลาว่าไหม
มันขาวๆยังไงไม่รู้
แต่อย่างว่าแหละนางเงือกเขาก็คือปลาชนิดหนึ่งอะแต่เอาจริงๆนะ พี่เนี่ยคิดว่าพี่จะเพาะไข่นะจนกว่าไข่จะฟักพอฟักเสร็จพี่ก็จะเอาใส่โหลพอหลังจากใส่โหลใช่ไหมเราค่อยๆแบ่งสปีชีส์แล้วก็แยกทีละโหลทีละโหล
อื
<laughs> ทีนี้นะนางเงือกเนี่ยจะเต็มท้องทะเลอ่าวไทยเลยแหละ
ม สุดยอดเลยครับด็อกเตอร์นี่เก่งที่สุดเลย ว่าแต่เราจะใส่น้ำในโหลเลยไหมครับ
งั้นไปตักน้ำทะเลหน่อยสิ แต่ต้องเป็นน้ำทะเล
ได้ครับ โห
โอ้
เป็นไง
ดูดิ น่ารักมากเลยอ่ะ
สุดยอดพี่
นี่คือการเพาะพันธุ์นางเงือก
อืม
ซึ่งเป็นนวัตกรรมแห่งแรกของโลกเลยนะเนี่ย
สุดยอดไปเลยครับด็อกเตอร์นี่
สุดยอดเลยครับ
ด็อกเตอร์เก่งสุดๆเลยครับ
นี่เป็นไงน่ารักไหม
อืม
เดี๋ยวพี่จะเอาสองตัวเนี้ยนะลองดูขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆจากสองเป็นสี่เป็นหก เป็นแปดเป็นสิบ
เป็นสิบเป็นสิบสอง
เป็น เป็นร้อยแล้วก็เป็นล้านเลย
โห เป็นล้านเลยเหรอครับ
ใช่
งั้น
สุดๆไปเลย
ผมกับวินนี่ก็ต้องได้รางวัลใหญ่ที่พี่บอกอะส
เออได้แน่นอนได้แน่นอนดูสิเห็นไหมน่ารักนี่
ิ
น่ารักมากเลยครับ
อย่าเข้าใกล้นะเพราะว่าน้องนางเงือกเนี่ยเขายังไม่ค่อยคุ้นกับคนแปลกหน้า
เออพี่ว่าแต่น้อง
หึ
น้องนางเงือกเขา กินอะไรอ่ะ
อ๋อเขากินสาหร่ายแต่ว่าพี่เนี่ยต้องสกัดก่อนนะเอาสาหร่ายเนี่ยมาย่อยให้เป็นแบบว่าเซลล์เล็กๆๆๆแล้วค่อยๆหยดลงไปอืม
ต้องดูแลดีมากๆเลยนะเนี่ย
ใช่
ละเอียดอ่อนละเอียดอ่อน
เหมือนกับปลาตัวเล็กๆเลยอ่ะ
ใช
เออถ้าเอาปลาทองไป
่
จุ่มในนี้เราฆ่าไปเลย
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่นะต้องรอให้แข็งแรงก่อนนะรับรองว่าในอ่าวไทยแล้วนะจะมีแต่นางเงือกเต็มไปหมดเล
โหตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ย
เออ
ใช่
ใช่
อืม จะว่าไป สิ่งที่เราทำนี่มันผิดไหมนะ แต่ก็ไม่น่าผิดหรอกมั้ง เพราะว่าเราทำเพื่อ ประเทศชาติเพื่องานวิจัย อืม
เออคิดอะไรอยู่หรอ
อ๋อ นี่มาพอดีเลย
อืม
อืมเราคิดอะไรเรื่อยเปื่อยแหละไม่มีอะไรหรอกก็คือนั่งเม่อๆอะ
เรามีอะไรจะบอกอะ
อะไรหรอ
คือ
คือ
เรา
เรา
เราเราท้องอะ
เรา เราฮะ
เออ
ฮะอะไรนะ
ดีดีใจหรือเสียใจ
ไม่ไม่ คือเมื่อกี้เหมือนหูมันเอื้อพูดใหม่นี้
เราท้องเรากำลังมีลูกแล้ว
เฮ้ย ท้อง
ใช่
โอ้ my god ท้อง
คือดีใจใช่ไหม
ท้อง
อะไรคือตะลึงเออเออ
ดีใจสิ ก็ ช็อกอ่ะคือมันช็อกอ่ะแบบว่า เฮ้ย
คือกำลังจะเป็นพ่อคนแล้วนะ
นี่
เฮ้ยป่านนี้ลูกเราจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย คิดถึงลูกเราจังเลย เฮ้ย เฮ้ย
การทดลองของเรานะ มันคืบหน้าไปมากนะจัส
อือหือ อย่างนี้การทดลองของพวกเราอ่ะจะเผยแพร่เป็นทั่วโลกเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนนอกจากเราจะมีชื่อเสียงใช่ปะ คราวนี้นะเงินทอง
โอ้โห ด็อกเตอร์สุดยอดมากๆเลยครับ
ไม่มีใครที่ทำการทดลองได้เหนือพี่ถ้าพี่อยากจะทำนะโลกใบนี้มันจะอยู่ในกำมือพี่แล้วกันแหละ
ใช่แล้วครับด็อกเตอร์นี่เก่งที่สุดในโลกเลยครับ
เอ้า เฮ้ย นั่นมันนางเงือกนี่นะ ไปดูสิ เฮ้ยนางเงือก
เฮ้ย
ตัวเองเดินค่อยๆนะ
จ้า
อู้ระวังระวังระวัง
ห่วงอะไรขนาดนั้นท้องเฉยๆเอง
ห่วงสิไม่ได้หรอก
อุ๊ยเหมือนลูกดิ้นนะ
อุ้ยจริงอ่ะ
จริง
เขาจับได้ไหมอ่ะตัวเองจับนะ อุ้ย
อุ้ย
ดิ้นจริงด้วยอ่ะ
ยังไม่ทันดิ้นเลย
อ๋อเหรอโอ้ตายแล้วโอ้ยเฮ้ยตัวเองอ่ะขยับเยอะโอ้ไม่ได้เลยนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ให้ลูกชื่ออะไรดี
สี่
น้องตะวันดีกว่า
ตะวันเหรอ
ตะวันตรงอยู่บนทะเล
ตะวันแดงมะแถวกิ่งแก้วอ่ะ
มีความสุขกันมากใช่ไหม ลูกแกสองคนอ่ะก็ต้องโดนล่าเหมือนลูกฉัน ฉันจะทำให้พวกแกสองคนไม่มีความสุข ลูกพวกแกสองคนต้องโดนอย่างที่ลูกฉันเป็น
วินนี่เป็นไร
นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนเป็นยังไงเหรออาการเป็นยังไง
วินนี่ท้องอยู่อ่ะพี่เฟิร์น
เอ้า
วินนี่ได้บอกพี่ยังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาเครื่องอัลตราซาวด์ไร้สายก่อนนะดูสิ
ใจเย็นๆตัวเองอยู่ในมือด็อกเตอร์
จัด
เฮ้ย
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 ทำไมลูกหนูเป็นอย่างนี้อะพี่เฟิร์น
คือในท้องของวินนี่อ่ะเป็นทารกที่มีลักษณะเหมือนเงือกเลยอ่ะ
เป็นไปไม่ได้